สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเพื่อนๆทาสแมวอย่างพวกเราเนี่ยเคยประสบปัญหากันไหมคะว่ากลิ่นอุจจาระหรือกลิ่นมูลสัตว์ของแมวเราเนี่ยเหม็นมากๆเลย โดยเฉพาะคนที่เลี้ยงในบ้านนะคะ หรือว่าเลี้ยงในห้องนอน หรือว่าเลี้ยงในคอนโดเนาะก็จะได้ประสบปัญหาเหล่านี้เนาะซึ่งปกติแล้ววิธีการแก้ไขปัญหาแรกๆเลยเนี่ยนะคะ เราก็จะใช้ทรายแมวที่มีคุณภาพนะคะ ที่ช่วยในการดับกลิ่นการขับถ่ายค่ะแต่เพื่อนๆทราบไหมคะมันมีอีกวิธีหนึ่งนะคะนั่นก็คือการเลือกอาหารแมวนั่นเอง อาหารแมวเนี่ยนะคะทำออกมานะคะเพื่อช่วยลดกลิ่นมูลสัตว์เหล่านี้นะคะ แล้ววันนี้ค่ะชาจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ว่าจะมีอาหารแบรนด์ไหนบ้างนะคะ ที่ช่วยลดกลิ่นมูลสัตว์ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ชาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแบรนด์แรกกันเลยดีกว่านะคะ ที่ชาจะแนะนำนะคะ น้อง whikas นะคะ ตัวนี้นะคะ สูตรที่ชาเลือกเนี่ยจะเป็นสูตร indoor ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการควบคุมกลิ่นการขับถ่ายค่ะเพื่อนๆ ซึ่งโปรตีนของ whikas เนี่ยนะคะจะอยู่ที่ประมาณ 30% นะคะ แล้วก็ไขมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 8% ค่ะ บอกเลยว่าอาหาร whikas เนี่ยเขาปราศจากสีผสมอาหารนะคะเพื่อนๆ ซึ่งสีที่เห็นกันตามเม็ดเนี่ยก็จะเป็นสีธรรมชาติของเขานะคะ โดยที่ whikas เนี่ยนอกจากจะช่วยในเรื่องของการควบคุมกลิ่นการขับถ่ายแล้วนะคะ เขาเนี่ยยังช่วยในเรื่องของการลดก้อนขนด้วยนะคะ หรือว่า hairball control เป็นยังไงเอ่ย ก็คือปกติแล้วนะคะ เราสังเกตค่ะน้องแมวเราเนี่ยนะคะ จะมีการที่เลียทำความสะอาดขนหรือระบายความร้อนนะคะ ซึ่งขนเหล่านี้จะเข้าสู่ระบบทางเดินอาหารค่ะเพื่อนๆ บอกเลยว่ามันไม่สามารถย่อยได้นะคะ มันจะไปสะสมของพวกกระเพาะอาหารหรือว่าลำไส้ค่ะ จนเกิดการอุดตันแล้วก็อักเสบขึ้นมาทำให้น้องป่วยได้นะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราเลือกอาหารให้กับน้องแมวเรานะคะ เราควรดูด้วยนะคะว่าตัวไหนที่ช่วยในการลดก้อนขนให้เขาด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยของ whikas เนี่ยนอกจากจะช่วยในเรื่องพวกนี้แล้วนะคะ เขาเนี่ยยังช่วยในการควบคุมน้ำหนักให้กับน้องแมวด้วยค่ะ เหมาะสำหรับแมวประเภทไหนนะคะ ก็คือเหมาะสำหรับแมวที่เลี้ยงแต่ในบ้านนะคะ แล้วก็ไม่มีการออกกำลังกายหรือว่าการเผาผลาญของเขาน้อยลงนั่นเอง ตัวนี้นะคะมันจะช่วยควบคุมน้ำหนักทำให้เขามีสุขภาพที่ดีนะคะ ไม่อ้วนจนเกินไปค่ะ และนอกจากนี้นะคะเขายังมีวิตามิน E นะคะ แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระต่างๆนะคะ ที่ช่วยทำให้ระบบภูมิคุ้มกันในแมวเนี่ยทำงานได้ดีเลย เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาอาหารเม็ดกันดีกว่านะคะ ว่าหน้าตาอาหารเม็ดของ whikas เนี่ยจะหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ หน้าตาอาหารเม็ดเขาจะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ คือเม็ดค่อนข้างเล็กนิดนึงนะคะ ชาเชื่อว่าตัวนี้จะทำให้น้องเนี่ยสามารถทานได้ง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยมันทำมาเป็นลักษณะกลมนะคะ ไม่แหลมเนี่ยมันก็จะช่วยในลักษณะทำให้เวลาที่น้องแมวเราทานอาหารตัวนี้นะคะ เขาจะไม่มีอาการเจ็บเหงือกค่ะเพื่อนๆ whikas ถุงนี้นะคะก็จะอยู่ที่ประมาณไซส์1โลครึ่งนะคะ ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ 125 บาทค่ะ ตัวนี้เลยนี่มีโอโกค่ะเพื่อนๆตัวนี้นะคะบอกเลยว่านะคะสูตร indoor ที่ชาเลือกเนี่ยจะช่วยควบคุมกลิ่นการขับถ่ายให้กับเขานะคะซึ่งตัวมีโอโกเนี่ยโปรตีนของเขานะคะอยู่ที่ 32% ค่ะแล้วก็ไขมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 12% นะคะตัวมีโอโกเนี่ยนอกจากจะช่วยในเรื่องของการควบคุมกลิ่นการขับถ่ายแล้วนะคะเขายังมีโอเมก้า 3 ค่ะแล้วก็โอเมก้า 6 นะคะคือจะช่วยในการบำรุงขนให้สวยงามนะคะแล้วก็ผิวหนังให้แข็งแรงให้กับน้องแมวค่ะนอกจากนี้เนี่ยนะคะเขายังมีตัวพรีไบโอติกค่ะเพื่อนๆจะผสมอยู่ในอาหารนี้ด้วยนะคะมันจะช่วยในเรื่องของระบบทางเดินอาหารให้กับน้องแมวค่ะ นอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังช่วยในเรื่องของการลดก้อนขนด้วยนะคะก็จะเป็นสูตร Hairball Control ให้กับน้องแมวในตัวเลยและที่สำคัญนะคะเขามี แคลเซียมนะคะฟอสฟอรัสนะคะและวิตามินดีค่ะที่ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรงให้กับน้องแมวนั่นเองตัวนี้นะคะที่ชาชอบเลยคือมีโอโกตัวนี้เนี่ยเพราะเขามีสารสกัดยักษ์ค่าค่ะที่ช่วยทำให้กลิ่นอุจจาระนะคะหรือว่ากลิ่นฉุนในปัสสาวะเนี่ยมีความเหม็นน้อยลงด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาอาหารเม็ดกันดีกว่านะคะว่าหน้าตาอาหารเม็ดเขาจะเป็นแบบไหนค่ะนี่ค่ะหน้าตาอาหารเม็ดเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเม็ดของเขาจะเป็นคล้ายๆสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะเห็นไหมคะ ตัวนี้คือค่อนข้างเล็กมากๆเลยแล้วก็ตัวนี้เนี่ยที่มันทำมาเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆสามเหลี่ยมแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยในการขัดฟันพวกลดคราบหินปูนให้กับน้องแมวด้วยนะคะตัวนี้เลยซึ่งใครที่เป็นทาสแมวนะคะแบบมีแมวต้องมีมีโออะไรอย่างเงี้ยก็ลองขยับจากสูตรธรรมดาที่เป็นถุงเหลืองนะคะขยับขึ้นมาเป็นสูตรมีโอโกขึ้นมานะคะเพราะว่าวัตถุดิบเนี่ยมันจะพรีเมียมขึ้นมันก็จะดีต่อสุขภาพน้องแมวได้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะซึ่งถุงที่ 1.5 กิโลกรัมนะคะของมีโอโกเนี่ยสูตร indoor เนี่ยก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ229 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยที่แบรนด์นี้ค่ะนี่ค่ะคานิว่านะคะตัวนี้สูตรก็จะเป็นสูตร indoor แถบสีเขียวแบบนี้นะคะ ตัวคานิว่าเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าตัว indoor ตัวนี้เนี่ยเขาทำมาเป็นรสชาติไก่งวงแล้วก็แซลมอนนะคะซึ่งโปรตีนของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 30% นะคะแล้วก็ไขมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 17% ค่ะ ตัวนี้นะคะต้องบอกเลยว่าคานิว่าเนี่ยเขาจะมีจุดเด่นหลักๆของเขาเลยนะคะเพราะว่าเขาปราศจากข้าวโพดข้าวสาลีและกลูเตนจากข้าวสาลีค่ะเพื่อนๆก็หมดห่วงในเรื่องตัวนี้ไปเลยเนาะแล้วตัวนี้นะคะนอกจากที่มันจะ ช่วยในเรื่องควบคุมกลิ่นการขับถ่ายแล้วนะคะ เขามีโอเมก้า 3 ค่ะ แล้วก็โอเมก้า 6 นะคะ ที่ช่วยในการบำรุงขนให้สวยงามแล้วก็ผิวหนังให้แข็งแรงนะคะ มีตัวพรีไบโอติกค่ะ ที่ช่วยในเรื่องของระบบทางเดินอาหารนะคะ แล้วตัวอาหารของคาเนว่าเนี่ยมันจะช่วยในการบำรุงสมองให้กับน้องแมว แล้วก็ทำให้ความจำของน้องแมวเราเนี่ยดีขึ้นด้วยนะคะ นอกจากนี้เขายังจะเป็นสูตร Hairball Control หรือช่วยในการลดก้อนขนนั่นเองค่ะ แต่ว่าความพิเศษของตัว indoor เนี่ยนะคะ นอกจากจะช่วยในลดพวกกลิ่นการขับถ่ายให้เขาแล้ว เขายังช่วยในการลดน้ำหนักให้กับน้องแมวด้วยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาอาหารเม็ดกันดีกว่านะคะ ว่าหน้าตาอาหารเม็ดของคาเนว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาอาหารเม็ดเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ซึ่งจะทำออกมาเป็นลักษณะเม็ดกลมแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวคาเนว่าเนี่ยนะคะไซส์ 1.5 กิโลกรัมนะคะ ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ 239 บาทค่ะ แบรนด์ถัดมานะคะที่อยากจะแนะนำเลยนะคะ นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ purinaone ค่ะ สูตรที่เลือกนะคะ ก็จะเป็นสูตร indoor เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ purinaone เนี่ยนะคะ เป็นแบรนด์อเมริกานะคะเพื่อนๆ ซึ่งสูตร indoor เนี่ยรสชาติที่เขาทำออกมาเนี่ยคือไก่นะคะ ซึ่งโปรตีนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 34% นะคะ แล้วก็ไขมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 12% ค่ะ ตัว purinaone เนี่ยนะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกันให้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีเบต้ากลูแคนนะคะ ที่ช่วยทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยทำงานได้ดีนะคะ แล้วเขาก็ยังมีวิตามิน E และวิตามิน C นะคะ ที่ช่วยในการต้านอนุมูลอิสระต่างๆนะคะ และยังมีโอเมก้า 3 นะคะ แล้วก็โอเมก้า 6 ค่ะ ที่ช่วยในการบำรุงขนให้สวยงามนะคะ แล้วก็ผิวหนังให้แข็งแรงค่ะ แต่สูตร indoor ตัวนี้เนี่ยนะคะ บอกเลยว่าเขามีอยู่ 3 สิ่งนะคะ ที่เพิ่มเติมเข้ามา 1 เลยนะคะ ช่วยในการลดก้อนขนค่ะ 2 นะคะ ลดกลิ่นมูลสัตว์ต่างๆ ให้เหม็นน้อยลงค่ะ และ 3 นะคะ คือช่วยในการลดแคลอรี่ลงค่ะ เพื่อรองรับสุขภาพที่ดีให้กับน้องแมวนั้น มีคนบอกว่าปกติแล้วเนี่ยน้องแมวเนี่ยอายุไม่เกิน 1 ปีนะคะ แต่ว่ากลิ่นมูลสัตว์เนี่ยแรงมากๆเลย สามารถทาน purinaone สูตร indoor นี้ได้ไหมเพื่อควบคุมกลิ่นการขับถ่ายนะคะ ชาแนะนำนะคะว่าสามารถทานได้ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วแมวเนี่ยเวลาที่เราเลือกอาหารให้กับน้องแมวนะคะ แมวเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่ กินเนื้อนะคะ เขาจะต้องการโปรตีนนะคะเพื่อนๆที่ใช้ในการเจริญเติบโตค่ะ ซึ่งน้องแมวที่อายุต่ำกว่า 1 ปีเนี่ยนะคะ เขาจะใช้ พวกโปรตีนเนี่ยประมาณ 38% นะคะ ในการช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็การเจริญเติบโตของเขา อย่างน้อยๆเลยเนี่ยชาจะแนะนำว่าไม่ควรต่ำกว่า 34% นะคะ ซึ่งตัว purinaone สูตร indoor เนี่ยก็มีโปรตีน 34% นะคะ ก็ตอบโจทย์เลย แต่ว่าถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ กังวลนะคะว่าเฮ้ยโปรตีนมันจะไม่พอในการเจริญเติบโตของน้องเขาอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถเสริมเป็น BARF ได้นะคะ หรือว่าเป็นพวก freeze dried นะคะ พวกนี้มันจะเป็นแบบพวกเนื้อสัตว์ 100% ก็เสริมโปรตีนตรงนั้นได้ หรือว่าทานพวกอาหารเปียกเสริมก็ได้นะคะ ก็จะเป็นการเสริมโปรตีนเข้าไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาอาหารเม็ดกันนะคะ ว่า purinaone สูตร indoor เป็นแบบไหนนะคะ นี่ค่ะ อาหารเม็ดเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คือเขาจะมีเม็ดหลายๆทรงนะคะ อยู่ในอาหาร ก็จะมีทั้งแบบสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ มีแบบกลมนะคะเพื่อนๆนี่ แล้วก็เป็นแบบพวก ตัวแบบขัดฟันแบบนี้ก็มีนี่ การที่ทำอาหารเม็ดมาเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ แบบหลายๆแบบเนี่ยมันจะช่วยในการทำให้น้องแมวเราเนี่ยเจริญอาหารนะคะ ไม่เบื่อง่าย หรือว่าพูดง่ายๆเลยเหมาะสำหรับน้องแมวที่ช่างเลือกนั่นเองค่ะ ตัว purinaone สูตร indoor นะคะ ไซส์ 1.5 โลนะคะ ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณนะคะ 359 บาทค่ะ แบรนด์ถัดมานะคะที่อยากจะแนะนำค่ะ คือตัวนี้เลย royalcanin นะคะ ตัวนี้จะเป็นสูตร indoor เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งสูตร indoor ตัวนี้นะคะ โปรตีนของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 25% ค่ะ แล้วก็ตัวไขมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 11% นะคะ คือนอกจากที่ตัว royalcanin สูตร indoor เนี่ย คือเขาทำออกมาเป็นสูตรเฉพาะเลยนะคะ เพื่อที่ช่วยควบคุมกลิ่นการขับถ่ายให้กับน้องแมวนะคะ แล้วเขายังมีตัวนี้ค่ะที่ชาชอบมากๆเลย คือเขาจะมีตัวหัวบีดนะคะ แล้วก็ไฟเบอร์ค่ะเพื่อนๆ ที่ช่วยทำให้แบบ เวลาที่ทานอาหารแมว royalcanin ตัวนี้นะคะ จะทำให้การขับถ่ายของเขาเนี่ยค่อนข้างเป็นก้อนเลยค่ะ มันก็จะเหมาะสำหรับน้องแมวนะคะ ที่ไม่ได้ป่วยนะ แต่ชอบถ่ายเป็นแบบนิ่มๆ หรือว่าถ่ายออกเป็นลักษณะยาสีฟันอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็อาจจะไปช่วยทำให้การขับถ่ายของเขาเนี่ยเป็นก้อนได้มากขึ้นนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเขายังช่วยในเรื่องของระบบทางเดินปัสสาวะให้กับน้องแมวด้วย และยังช่วยในการลดก้อนขนด้วยนะคะ แล้วก็ลดแคลอรี่ลงเพื่อที่จะรองรับน้ำหนักที่ดีให้กับน้องแมวด้วยค่ะ และที่สำคัญเขามี L-carnitine นะคะ ที่ช่วยสลายพวกไขมันเนี่ยให้กลายเป็นพลังงานนั่นเอง ตัวนี้ก็ดีมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาอาหารเม็ดเขากันดีกว่านะคะ ว่าหน้าตาอาหารเม็ดเขาจะเป็นแบบไหนค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาอาหารเม็ดเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นรูปแบบ สามเหลี่ยมแบบนี้เลย ถ้าเทียบจากทุกแบรนด์ที่ชารีวิวมาเมื่อกี้ในนะคะ ชาพูดเลยว่าอันนี้เม็ดใหญ่มาก มันก็จะเหมาะสำหรับน้องที่อายุ 1 ปีขึ้นไปแหละ มันก็จะช่วยขัดฟันด้วย แต่ว่าถ้าเป็นลูกแมวเนี่ยอาจจะทานลำบากนิดนึงนะคะ ตัว royalcanin Indoor ตัวนี้นะคะ เขาจะมีไซส์ประมาณ 2 โลนะคะเพื่อนๆ ซึ่งราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 750 บาทนะคะเพื่อนๆตัวนี้ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปหาอาหารเหล่านี้มาให้น้องแมวเราทานได้นะคะ ถ้าใครประสบปัญหาพวกกลิ่นอุจจาระเหม็นๆเนี่ย ชาเชื่อว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆมากๆแน่นอนเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ชาลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย